ครับผม นี่เป็นเกร็ดความรู้นะครับนี่ พระคชสีห์ครับ ตัวลำตัวเหมือนสิงห์ แต่มีงา มีงวง เหมือนช้าง มีหงอนเหมือนพญานาค ครับ นี่คือพระคชสีห์ พระคชสีห์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมจักรีวงศ์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าได้ให้ชำระกฎหมายเก่าที่มีมาแต่ครั้งโบราณ แล้วรวบรวมเป็นประมวลกฎหมายขึ้น โปรดให้เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง ให้อารักษ์ ทุบเส้นหมึกสามชุด แต่ละชุดประทับตราสามดวงคือ ตราพระคชสีห์สำหรับตำแหน่งพระสมุหพระกลาโหม สำหรับตำแหน่งพระสมุหพระกลาโหม ตำแหน่งสมุหพระกลาโหมพูดผิดครับ เก็บความรู้ครับ